สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับที่ร้านไว้นะครับมีของเล่นใหม่ๆ มาลงเยอะเลยครับ มาดูที่ตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับเป็นสไลม์ฟองนมนะครับน้องๆ ซึ่งสไลม์ฟองนมนะครับก็จะมี 6 สูตรด้วยกัน มีบลูเบอร์รี่มิลเชคนะครับ มีนมสดมิลเชค มีเมลอนญี่ปุ่นนะครับ มีโตเกียวบานาน่า มีสตรอเบอรี่มิลเชคนะครับ แล้วก็มีชาเขียวมัทฉะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับพี่ไว้จะรีวิวตัวสตรอเบอรี่มิลเชคไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมาดูต่อกันที่ตัวนี้นะครับเป็นสไลม์โพนี่นะครับ ซึ่งตอนนี้เข้ามาเพิ่มด้วยกัน 3 สีนะครับ ก็คือจะมีสีส้มแอปเปิลแจ็คนะครับ บอกเลยว่าจะเป็นกลิ่นแอปเปิลนะครับ ไม่ใช่กลิ่นส้ม แล้วก็จะมีสีขาว Rarity นะครับ เป็นกลิ่นลิ้นจี่ และตัวนี้นะครับจะเป็นสีเหลืองฟัตเตอร์ชายนะครับ เป็นกลิ่นแคนตาลูปครับ นี่รอบที่แล้วนะครับจะมาเยอะๆที่จะเป็นสีชมพู สีม่วง สีฟ้านะครับแต่ว่ารอบนี้จัดเต็มมาให้สีขาว สีส้มแล้วก็สีเหลืองนะครับ และต่อมานะครับก็จะเป็นเซตทำสกุชชี่ของร้าน PONYTHSHOPs นะครับ บอกเลยว่า จัดเต็มนะครับนี่และเดี๋ยวยังไงนะครับ วันศุกร์หน้าพี่ไบร์ทจะลงรีวิวนะครับ ตัวเซตทำสกุชชี่นะครับแล้วก็เซตทำสไลม์ฟองนมแบบครบสีเลยนะครับ ยังไงอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับเอาล่ะมาต่อกันที่ตัวนี้เลยดีกว่า ตัวนี้นะครับจะเป็น Putty นะครับหรือว่าสไลม์อเมริกา ซึ่งรอบนี้พี่บอกเลยว่าพี่สั่งมาจัดเต็มสำหรับน้องๆทุกๆ คนเลยนะฮะรวมไปถึงตัวนี้ด้วยตัว Exclusive ของเราก็มีมานะครับน้องๆคนไหนสนใจนะก็ไปแย่งจองกันใน IG เองเลยนะครับ และนอกจากกล่องเล็กนะครับก็จะมีกล่องใหญ่เลยนะครับ ซึ่งกล่องใหญ่รอบนี้บอกเลยว่ามาหลากหลายสูตรมากๆเลยนะครับ ส่วนสูตรที่พี่ไว้ชอบมากที่สุดนะครับ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับก็คือ อุ้ย แม่เหล็กนั่นเองครับโห อันใหญ่เบ้อเริ่มเลยสำหรับน้องๆที่สนใจสินค้านะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยที่เพจ Facebook ของ PONYTHSHOPs และ IG ของ PONYTHSHOPs นะครับน้องๆ อย่าลืมนะครับวันศุกร์หน้านะครับพี่ไบร์ทจะลงรีวิวนะครับเซตทำสไลม์ฟองนม และเซตทำสกุชชี่ของร้าน PONYTHSHOPs นะครับยังไงอย่าลืมกด subscribe รอกันไว้ได้เลย และเจอกันนะครับน้องๆ บ๊ายบาย